น้องนิตยาพรหมดีนะคะ คือของเราจะเป็น ในการที่เราพูดเกี่ยวกับภาวะผู้นำเนี่ยสำคัญนะคะในองค์กรของการเรียนรู้ต่างๆแต่ก่อนอื่น เราต้องมาทราบก่อนดีกว่านะคะว่า คำว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้คืออะไรนะคะขออนุญาตเรียก พี่สุรินทร์นะคะแล้วก็ อันนี้เป็นเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนปัญจพรหรือเพื่อนแอลนะคะ ก่อนอื่นคำว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะหรือ learning organization เนี่ยนะคะเขาบอกว่า เป็นองค์กรที่บุคลากรนะคะภายในองค์กรเนี่ย ได้ขยายความสามารถของตนอย่างต่อเนื่องนะคะในระดับบุคคลระดับกลุ่มแล้วก็ระดับองค์กรนะคะองค์กรที่มีบุคคลที่มีความคิดใหม่ๆอะค่ะเขาจะมีความคิดที่แตกแขนงไม่ใช่มีความคิดรูปแบบเดิมๆนะคะแล้วก็องค์กรเนี่ย ที่บุคลากรเนี่ยนะคะในองค์กรมีความรู้นะคะอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนานะคะที่เราเรียกว่า development นะคะแล้วก็เขาจะใช้วิธีการที่จะเรียนรู้ต่างๆทั้งองค์กรด้วยกัน นะคะตอนนี้ ถ้าองค์กร มีคุณภาพมันจะควบคู่ไปกับการที่องค์กรนั้นมีผู้นำ ถูกไหมคะผู้นำก็คือ
ค่ะใช่ค่ะ
leader นะคะใช่
อ่า
leader เขาบอกว่าคำว่าผู้นำนะคะเราตีความได้เลยว่าเป็นกลไกหลักเป็นกลไกสำคัญเลยนะคะที่จะพาองค์กรเนี่ยไปสู่ความสำเร็จหรือจะล้มเหลวขึ้นอยู่กับผู้นำนั่นแหละค่ะคุณแอล นะคะแล้วก็ ฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับภาวะผู้นำซึ่งวันนี้เราต้องการให้ทุกคนได้รู้ว่าภาวะผู้นำจำเป็นอย่างยิ่งในองค์กรเคยได้ยินคุณสุรินทร์คะเคยได้ยินคำว่าหลังชนฝาไหมคะ เข้าใจว่ายังไงคะ
เข้าใจว่าสู้ไม่ถอยค่ะ
ค่ะหมายถึงว่าเราไปเจอสถานการณ์ที่มันบีบคั้น ดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งดิฉันเชื่อว่า ตามมิติของเรดดิ้ง3มิติท่านให้ทฤษฎี3มิติว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะของวิลเลียมเจเรดดิ้งนะคะท่านให้ ทฤษฎีของท่านดีมากดิฉันชอบเขาบอกว่า อย่างเมื่อกี้ค่ะเราลุ้นกันในการที่เราจับฉลากอะค่ะคุณแอล
ใช่
กลุ่มเรากลุ่มหนึ่ง
กลุ่ม
เพื่อนกลุ
กลุ่มสาม
่ม3แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม9เราลุ้นกันมากเลยก่อนที่เมื่อกี้กินอะไรแทบไม่ลงเลยโอ้โหเส้นก็ตรงก๋วยเตี๋ยวแทบจะติดคอนะคะเราลุ้นกันว่าอุ้ย ขออย่าโดนนะอย่าโดนแต่ดิฉันเชื่ออย่างว่า ทุกคนเนี่ย มีภาวะความเป็นผู้นำในตัวตามที่ทฤษฎี3มิติของวิลเลียมเรดดิ้งท่านกล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคนนะคะล้วนมีลักษณะความเป็นผู้นำ นะคะและผู้นำเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีแตกต่างกัน อย่างไรแล้วแต่ละบุคคล นะคะไม่เหมือนกันลักษณะความเป็นผู้นำมากน้อยต่างกันนะคะบางคนยึดมั่น แล้วก็ถือมั่นแบบหนึ่งแบบใดตลอดไปแต่บางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะโดยวิลเลียมเนี่ยเจเรดดิ้งเนี่ยค่ะท่านได้นำ พัฒนารูปแบบตามทฤษฎี3มิติเนี่ยนะคะเข้ามา เขาเรียกอะไรคะมาทำวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอนะคะท่านได้โดยมีการสมมุติฐานนะคะ คล้ายว่าพฤติกรรมของผู้นำสถานการณ์นะคะของฟิลเดอร์นะคะถ้าออกเสียงผิดขอโทษนะคะ บนพื้นฐานของการศึกษาภาวะผู้นำของเรดดิ้งแบ่งเป็น3มิติค่ะคุณแอล
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ1
มิติมุ่งงานนะคะหรือเรียกว่ากิจสัมพันธ์นะคะแล้ว
ใช่ ค่ะ หมายถึงบุคคลที่
ก็คือ มีพฤติกรรมให้ผู้ร่วมงานหรือผู้ทำงานเนี่ยปฏิบัติงานได้อย่างได้ผล
ใช่
นะคะอันนี้เราเรียกว่ามิติมุ่งงานนะคะ
ค่ะแล้วก็มิติที่2นะคะคุณสุรินทร์คะมิติที่2จะเป็น มิติสัมพันธภาพ หรือมิติสัมพันธ์เนี่ยนะคะ พวกนี้เขาจะเป็นลักษณะ ผู้ตามอะค่ะผู้ตามปฏิบัติงานอย่างได้อย่างผลผู้นำริเริ่ม คือผู้นำมีหน้าที่ริเริ่มค่ะแล้วก็อำนวยการ นะคะอันนี้เป็นมิติแรกนะคะมิติที่ 2จะเป็นมุ่งสัมพันธภาพหรือมิติสัมพันธ์นะคะเราเรียกว่า
ค่ะ
relation orientation นะคะเป็นพฤติกรรมของผู้นำที่แสดงให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจไว้วางใจและให้กำลังใจในการปฏิบัติงาน
ใช่อันนี้คือก็คือมิติมุ่งคน
ซึ่งอันเนี้ย ใช่
ค่ะก็คือ
มุกได้ ความรู้สึกนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเราเป็นผู้บริหารเราจะต้อง เราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเราต้องการผู้นำ มิตินี้มากเลยและมิติสุดท้ายค่ะมิติที่3คือมิติมุ่งประสิทธิผลนะคะ
ค่ะ
effectiveness or oriental นะคะก็คือ orientation เนี่ยจะเป็น มุ่งแต่คุณภาพอะ
ค่ะ
หวังแต่ประสิทธิผลเหมือนผอ.เขต ไม่ระบุว่าเขตอะไรนะคะ ต้องการให้ได้ 5% นะ
ค่ะ
แล้วเราเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ทุกวันนี้เด็กตัว W ตัว M ยังหงายยังคว่ำมั่วไปเลยนะคะสอนมัธยมแท้ๆ นะคะฉะนั้นบางครั้งมุ่งแต่ประสิทธิภาพเกินไปจนทำให้ บุคลากรนะผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเราก็ลำบากใจเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาคุยกันดีกว่าว่าทำไมจึงต้องพัฒนาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ แน่ๆเลย เขาบอกว่าความรู้หรือทุนทางปัญญาเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะที่ทำให้องค์กรมีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้นะคะของบุคลากรและมีบุคลากรที่เรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ย จะเป็นองค์กรที่รู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ถ้าหยุดนิ่งองค์กรไหนหยุดนิ่งก็จะนิ่งอยู่นั่น นะคะถ้าเราตามข่าวสารถูกไหมคะ เราสังเกตง่ายๆเลยบริษัทเนี่ย ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ท่านไต่เต้ามาจากบริษัทเล็กๆ
ใช่ค่ะ
จนทุกวันนี้ ต้องยอมรับนะคะท่านติดอันดับ เศรษฐีของไทยเราแล้วนะคะเสียดายนะคะว่าเราแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะไม่นั้นก็อาจจะดองกับนามสกุลนี้นะคะพลาดไปนิดนึงอายุแค่เลข4เองเนาะไม่นึกว่าเขายังทันหรือเปล่าคะเรา4ทั้งคู่แล้วนะอุ้ยนี่ 3 คนก็ 4
ค่ะทันยังทันค่ะยังทัน
รอลูกก็ได้ค่ะ ลูกก็น่าจะทันค่ะ
เนาะ รุ่นลูกใช่ไหมคะ นะคะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าองค์กรไหนหยุดอยู่กับที่มันก็จะไม่มีการพัฒนาองค์กร นะคะ ต่อไปองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าสำคัญที่สุดคือใครรู้ไหมคะ
คนค่ะคน
ใช่คนหรือบุคลากรหรือ person หรือ people ในความหมายที่เราเข้าใจเนี่ย คนเนี่ยสำคัญเพราะว่าคนเนี่ย ถ้าเราเรียกอย่างถ้าไม่มีคนก็จะไม่มีทีมเวิร์กการทำงานทุกอย่างต้องมีทีมเวิร์กถูกไหมดิฉันจะมาทำงานจะมาพูดคนเดียวเนี่ยไม่ได้ นะคะถ้าไม่มีทีมเวิร์กก่อนที่ จะมาเป็นงานวันนี้ก่อนที่มาในตรงนี้แน่ๆน้องในกลุ่มทั้ง3กลุ่มก็พยายามช่วยหาเนื้อหามานะคะพี่ๆน้องๆหลายคนทำ powerpoint เพราะรู้ว่าพวกเราสูงวัยการทำ powerpoint น่าจะเกินความสามารถของเรา นะคะอันนี้คือทีมเวิร์ก ซึ่งน้องๆหลายคนทุกคนนะคะองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่า จะต้องมีการวิเคราะห์ นะคะวินิจฉัยปัญหา นะคะซึ่งจะตรงกับกระบวนการของอะไรคะ P D C A ขอบคุณนะคะเสียงกระหน่ำกระหึ่มทั้งฮอเราเลยนะคะช่วยเราตอบอย่างเต็มที่นะคะ PDCA คืออะไรคะกระบวนการนี้ ถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์ ก่อนเราตั้งอะไรก่อน เวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแรกมีปัญหาถูกไหม พอมีปัญหาแล้วเราทำไม ตั้งสมมุติฐานเมื่อตั้งสมมุติฐานแล้ว ยังไงคะ เราก็จะ ค้นคว้าหาข้อมูลก่อน แล้วเราลองทดลองถูกไหมพอทดลองได้ผลไม่ได้ผลหลังจากนั้นเราจะมีการสรุปแล้วพอหลังจากสรุปปุ๊บ ผลมันก็จะทำไมกลับไปสะท้อน feedback กลับไปถูกไหมคะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราคิดที่เป็นระบบนะคะอันนี้คือองค์กรของการเรียนรู้สำคัญที่สุดคือบุคคล คนที่อยู่ในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะมีความคิดเชิงระบบจะทำให้เขาเข้าใจกระบวนการนะคะสามารถทำงานโดยกำหนดหรือสะท้อนความต้องการที่ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับระบบงานได้ดีเลยนะคะทำให้สามารถนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศใหม่ๆที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสมัยนี้โอ้โหก้าวไกลนะคะ ก้าวไกลสมัยเราเนาะ ยังจำได้เลยเรายังใช้เครื่องพิมพ์ดีดไฟฟ้ารุ่นนี้ไม่น่าจะทันโอลิมเปียมั้งพิมพ์ดีดธรรมดาถูกไหม ก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ไปไหนแล้ว พิมพ์สัมผัสไปแล้วแทนที่จะมานั่งกดหน้าจอบางคนใช้วิธีแค่ไหมคะ แค่พูดตัวหนังสือก็ไปแล้วมันพัฒนาไปไกลแล้วนะคะเทคโนโลยีในสมัยนี้ นะคะ ต่อไปองค์ประกอบขององค์กรแห่งการเรียนรู้เราจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ องค์ประกอบขององค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะหรือเรียกว่าอีกอย่างว่าลักษณะนะคะขององค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะ อย่างที่คุณศิริวัลบอกว่า ในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ย
ใช่
เราจะเน้นที่คนนะคะเน้นที่บุคคลนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ สำคัญเลย
องค์ประกอบแรกขององค์กรแห่งการเรียนรู้ก็คือการเป็นบุคคลที่รอบรู้นะคะการเป็นบุคคลที่รอบรู้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ บุคลากรที่เป็นบุคลากรขององค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เขาถือว่าบุคลากรเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญนะคะในองค์กรแห่งการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โดยบุคคลในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยก็จะต้องมีลักษณะที่เรียกว่า human mastery นะคะ
ค่ะสำเนียงดีมากค่ะ
ก็คือ <laughs> นะคะก็คือเป็นบุคคลที่มีความกระตือรือร้น
ใช่
นะคะแล้วก็สนใจที่จะใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ
อันนี้เป็นหน้าตาของบริษัทเป็นองค์กรเลยเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะอาจจะใฝ่หาความรู้ได้ยังไงโดยการเข้ารับการอบรม
อืมใช่ใช่
นะคะ สัมมนาหรือที่เรามานั่งกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือการหาความรู้เพิ่มนะคะเรียนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็บุคคลที่อยู่ในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยก็จะต้องมีความปรารถนาที่จะเรียนรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพของตนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ พัฒนาใช่
มีความมุ่งที่จะสู่จุดมุ่งหมายนะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายแห่งความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำตามเป้าหมายนั้นให้ได้นะคะ อันนี้คือเป็นบุคคล ที่รอบรู้นะคะ ต่อไปก็คือการมีแบบแผนความคิด
ค่ะ
นะคะแบบแผนความคิดเป็นยังไงนะคะ
Mental models
นะคะแบบแผนความคิดเนี่ยก็คือการที่ บุคลากรเนี่ยในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยไม่ยึดติดกับแบบความคิดของตัวเอง
ค่ะ อืม
เดิมๆนะคะ สามารถที่จะเข้าใจงานแบบองค์รวมนะคะมองงานแบบองค์รวมแล้วก็สามารถเชื่อมโยง
ค่ะ
ภาพทั้งหมด
คือคิดอะไรแล้วก็เชื่อมโยง
ได้ ใช่ค่ะคิด
ไม่ใช่มโนใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่
การคิดของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มี step มีขั้นตอน
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะหมายความว่าปิดกั้นตัวเองแบบนั้นนะคะเราไม่เรียกว่าแบบแผนความคิดนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
แล้วก็แบบแผนความคิดเนี่ยก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจการกระทำที่ถูกต้องนะคะแล้วก็พัฒนาความคิดของตนนะคะให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่
อืมใช่ค่ะ
ทุกวันนะคะซึ่งอย่างที่ว่านะคะในยุคก่อนใช่ไหมคะเวลาเราพิมพ์ดีดเนี่ย
อ่า
ก็นั่งพิมพ์กดแต๊กต๊อกแต๊กอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะปัจจุบันนี้พิมพ์เวลาพิมพ์ผิดทำไงคะคุณสิริวัล
ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ เวลาพิมพ์ผิดทิ้งกระดาษเลยค่ะอ๋อไม่ใช่เวลาพิมพ์ผิดก็พิมพ์ใหม่ได้มันสามารถ delete ได้เลยสมัยก่อนไม่รู้รุ่นน้องๆทันหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
เราจะใช้กระดาษ paper
ใช่แล้วก็พอพิมพ์ทีหนึ่งสมมุติว่าเราทำข้อสอบใช่ไหมคะ
เนาะ โอ้ ใช้กระดาษไข
ก็ไปโรเนียว
ใช่อุ้ยนี่เรานะพอพูดถึงแล้ววัยนิด
นะ <laughs> รุ่น ยุคโบราณนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ย
อ๋อ น้องไม่น่าจะรู้จักอืมใช่
การเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลที่เป็นบุคคลแห่งองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยก็จะต้อง
ค่ะ
สร้างแบบแผนความคิดนะคะเพราะฉะนั้นองค์กร ที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะผู้นำก็จะต้องเปิดเวที
อืม
นะคะให้บุคลากรเนี่ยได้สะท้อนความคิดของตนนะคะได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็นนั้นๆออกมานะคะ
จริงจริง
อย่างที่3ก็คือการมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน
ค่ะ
นะคะการมีวิสัยทัศน์ร่วมกันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าวิสัยทัศน์เนี่ยจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆขององค์กรไปสู่จุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้เพราะวิสัยทัศน์เป็นภาพนะคะเป็นภาพที่ตั้งไว้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะองค์กรของเราจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ภาพในอนาคตนะคะที่สะท้อนว่า เราจะเดินไปทิศทางใด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะเป็นพลังในการเรียนรู้
ค่ะ
นะคะของสมาชิกในองค์กรนะคะเพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยจะต้องพัฒนาวิสัยทัศน์ของตัวเองนะคะซึ่งเป็นวิสัยทัศน์เฉพาะ ขึ้นมานะคะแล้วก็มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะในองค์กรนะคะหรือว่าอาจจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับองค์กรอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ เหมือนกับที่เราสัมพันธ์นะที่ทุกวันนี้โรงเรียนเราจะใช้มากก็คือการสัมพันธ์ชุมชน
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะสำคัญเลย
ใช่ค่ะ
จัดกิจกรรมเวลาจะจัดกิจกรรมมาหนึ่งกิจกรรมเนี่ยก่อนที่จะมีกิจกรรมเนี่ยเรียกสภาคณะกรรมการสถานศึกษานั่งประชุมต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์นะคะอย่างหนึ่งเลยนะคะต่อไปการเรียนรู้เป็นทีมเป็นยังไงคะทีม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
learning
การเรียนรู้เป็นทีมเนี่ยเป็นลักษณะของที่เรียกว่า ทีมเวิร์กนะคะก็คือเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของสมาชิกโดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ทีมเวิร์ก ค่ะ
นะคะแลกเปลี่ยนความคิดของสมาชิกนะคะเพื่อนำมาพัฒนาความรู้ความสามารถของทีมนะคะให้เกิดขึ้นนะคะจนเกิดเป็นความคิดร่วมกันที่เป็นข้อยุตินะคะที่จะกำหนดทิศทางนะคะในการปรับทิศทางขององค์กรว่า องค์กรเนี่ย จะดำเนินไปในทิศทางใดแล้วก็จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไรนะคะรวมถึงการกำหนดว่าเราจะปฏิบัติ อะไรบ้างนะคะ แบบลักษณะแบบนี้นะคะที่เรียกว่าการเรียนรู้ของทีมนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ การคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยก็คือการมองความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ อืมใช่
นะคะมีกรอบการมองในภาพรวมนะคะ
ค่ะ
ก็คือมองในภาพรวมมากกว่ามองแยกส่วนนะคะ โดยลักษณะของการคิด อย่างเป็นระบบที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีความคิดในเชิงกลยุทธ์นะคะก็คือ
ก็คือมีสาเหตุใช่มีวิธีมีสาเหตุทราบสาเหตุ
มีวิธีการใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นำไป
ใช่แล้วก็ไป
ผ่านกระบวนการเนาะแล้วก็
ผ่านกระบวนการไปกำหนดวิธีการว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
จะต้องทำอย่างไรให้องค์กรไปสู่เป้าหมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดทันการนะคะก็คือคิด
อืมอันนี้สำคัญ
ให้ทันต่อเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มองถึงโอกาสนะคะว่าโอกาสเนี่ย เราจะ
ก็
เป็นยังไงนะคะทีนี้
ใช่เราจะก้าวไปยังไงห
เราจะก้าวไปแบบไหน
รือเราควรจะวางกลยุทธ์กลวิธีอย่างไรในการทำกิจการหรืองานนั้นๆนะคะ
ค่ะนี่คือ
อันนี้คือการคิดแบบมีระบบ
ค่ะ
นะคะ